ขอเจริญพรญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย นี้ก็จะมาพูดความเป็นมา ของการบวชชี ว่ามาจากที่ไหน แม่ชีนี้ก็จัดอยู่ใน พุทธบริษัทสี่ ของ พระพุทธศาสนา ก็คือภิกษุ ภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา แม่ชีจัดอยู่จัดความเป็นอุบาสก อุบาสิกา บริษัท และอัศจรรย์ก็คือว่าแม่ชีนั้นเริ่มขึ้นที่ เมืองไทยเรานี่แหละ ก็สมัยสังคายนาครั้งที่สาม ประมาณพุทธศักราช สองร้อยเศษ พระเจ้าอโศกนั้นส่ง สมณทูต ไปเผยแผ่ ศาสนาเก้าสายด้วยกัน สายที่แปดนั้น มาที่สุวรรณภูมิ โดย มีพระ โสณเถระและพระอุตตรเถระเป็นหัวหน้าสายสมัยนั้นดินแดนสุวรรณภูมิมี เถระที่บวชกับพระพุทธเจ้า ก็ได้มา วางรากฐานพระพุทธศาสนาไว้ก่อนแล้วก็คือพระปุณณเถระ ในพระไตรปิฎกก็บอกว่าอยู่ที่ สุนา ปันตปะ หรืออาตมาอ่านผิดหรือเปล่าสุนาปรันตปะ เป็นหลักฐานของเขาชื่อว่าสุนาปันปรันตปะอยู่ที่เมืองเพชรบุรีว่างั้น การเผยแผ่พุทธศาสนาสมัยก่อนนะ เขาไม่ได้ทำส่งเดชนะโยมนะ เขาต้องศึกษาข้อมูล มาดีพอสมควรว่าไปที่ไหนแล้วจะมีคนต้อนรับบ้าง ไม่ใช่ว่า ไปแล้วไม่มีอะไร ไปเริ่มต้นนับหนึ่ง ไม่มีใครไปเผยแผ่หรอกนะเมื่อพระโสมณะนี่โสนะ และพระอุตตรเถระนี่ พร้อมด้วยคณะมาเยือนที่สุวรรณภูมิท่านได้นำเอาพวกพราหมณ์และพวก ราชครูปุโรหิตต่างๆมาเผยแผ่วิชาการต่างๆแต่ว่าขาดภิกษุณี ในเมื่อไม่มีภิกษุณี ที่สามารถเป็น ประวัตินีประวัตินีเนี่ยคืออุปัชฌาย์ของภิกษุณี ถึงเวลาผู้หญิงเลื่อมใส แล้วเกิดอยากบวช ท่านก็เลยใช้วิธีโกนหัวนุ่มขาวนุ่งขาว แล้วได้รับศีลแปด ไว้รอภิกษุณีที่ตามมาภายหลัง นะเผื่อภิกษุณีที่ส่งมาตาม ตามภายหลังนี่มีอายุพรรษาสมควรที่ปวัตตินีได้ จะได้บวชให้ แต่คาดว่าต่อมาให้ส่งภิกษุณีมา ก็บวชไม่ไหว เพราะพระพุทธเจ้าท่านตั้งใจ ไม่ให้มีภิกษุณี ท่านบอกว่าถ้าผู้หญิงอยู่ในธรรม วินัยนี้แล้วพระธรรมวินัยจะดำรงอยู่ไม่นาน สมัยนั้นเราก็อาจจะคิดไม่ถึง แต่สมัยนี้เห็นชัดขนาด อยู่นอกวัดเขายังลากไปปู้ยี่ปู้ยำในวัด แล้วท่านบังคับว่าภิกษุณีต้องอยู่ในอาวาส ที่มีภิกษุด้วย เพราะถ้ามีแต่ผู้หญิงก็จะโดนรังแกได้ง่าย การที่ผู้หญิงกับผู้ชายอยู่ด้วยกัน ถ้าเป็นพระอริยเจ้านี่ก็ไม่เป็นไรเนาะ แต่เป็นปุถุชนแล้วเกิด ไฟช็อตง่ายๆท่านก็เลยห้ามเอาไว้ว่าปวัตตินีคือบุคคลที่สามารถเป็นอุปัชฌาย์ ได้ต้องมีพรรษา พ้นยี่สิบไปแล้วกว่าจะ กว่าจะพรรษาที่ยี่สิบนี่ก็ตายแน่เนาะ บวชได้ปีละหนึ่งรูป และบวชได้ ปีเว้นปี ก็แปลว่าสองปีบวชได้หนึ่งหนึ่งรูป สี่ปีบวชได้สองรูปเท่านั้น เหตุที่ภิกษุณีสูญไปเพราะเหตุนี้เนื่องจากว่า รอได้อายุ พรรษา ประการหนึ่ง รอจนกว่าจะบวชได้ประการหนึ่ง บางทีอุปัชฌาย์ตายก่อน พอดีก็ไม่ต้องบวชเลย เมื่อเป็นดังนั้นพระโสมณเถระนี่และพระอุตรเถระ พร้อมด้วยคณะ ท่านเลย ให้บวชเป็นชีก่อน แล้วให้ อยู่ร่วมกันในอารามในเมืองทวารวดีนี่ นั้นชื่อว่าสำนักประชุม นารี ประชุมนารีปัจจุบันยังเป็นสำนักแม่ชีใหญ่ที่อยู่ราชบุรี เออใครอยากรู้สำนักแม่ชีก็สืบเนื่องมาจาก สองพัน กว่าปีหน้าตาเป็นอย่างไรก็ลองแวะไปดูได้ เออสอน สอนมโนยนิยทิฏฐินี่ด้วยนะเพราะว่า วัดท่าซุง มี มีงานอะไร สำนักนี้ก็ขนคนขนของไปช่วยทันทีเลื่อมใสหลวงพ่อวัดท่าซุงมาก อันนี้ก็ยกเป็นตัวอย่าง นะพระพุทธเจ้าตรัสว่าไม่มีใครทำลายพระพุทธศาสนาได้นอกจากพุทธบริษัทสี่เท่านั้น ก็แปลว่าถ้าพวกเราไม่ได้รักษาพุทธศาสนาไม่ได้ก็ ประพฤติในศีลสมาธิปัญญาเราเองนั่นแหละ จะเป็น ผู้ทำลายพระพุทธศาสนาเสียเอง คนอื่นเขาทำอะไรไม่ได้หรอกญาติโยมทั้งหลายต่อให้ฆ่าพระหมดทั้งประเทศหลักธรรมก็ยังอยู่ดังนั้น บุคคลที่จะทำลายพระพุทธศาสนาที่สำคัญ ที่สุดก็คือพุทธบริษัทสี่ท่านบอกว่าเหมือนกับ สนิมเหล็กที่เกิดจากเนื้อในของเหล็ก แล้วกัด แล้วกัดทำลายเหล็กนั้นจนก่อนไป นะอันนี้อาตมาก็ขอฝากไว้ ก็ลองเอามาแชร์ ให้ญาติโยม พุทธบริษัททั้งหลายได้รู้ได้เข้าใจได้ฟังอาจจะผิดเพี้ยนไปอาตมาก็ต้องขออภัย หรืออาจจะ ไม่ดีเลยซะทีเดียวก็ขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายที่เข้ามาฟังมาคลิปนี้เนาะ จะถูกบ้างไม่ถูกบ้างอาตมาต้องขออภัยก็ลองเอามาแชร์ดูว่า เผื่อจะถูกเผื่อจะดีก็ขอเจริญพร